อะไรนะอายาย่าจ๋าเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
5 ปีแล้วกับครอบครัวนี้
ค่ะ ก็จริงๆ เป็นครอบครัวที่แบบดีใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเขานะคะ ก็คือ BOLON ค่ะสำหรับ Spring Summer Collection ที่เรา launch ในวันนี้ อยากจะบอกว่าใน 5 ปีที่ทำงานมา อยากจะลำเอียงนิดนึงค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า collection นี้สวยสุด
เอ้ยเป็นไงเราแชร์ trick เลือกแว่นให้หน่อยกับเราสาว
จริงๆ เรื่อง trick ของแว่นนะคะ มันอาจจะไม่ละเอียดพอ เพราะว่าจริงๆ แว่นมันเป็นสิ่งที่แบบ เฉพาะคนมากๆย่ารู้สึกว่าไหนๆเราจะซื้อแว่นแล้วอ่ะเราควรจะซื้อแว่นที่มันดีที่สุดสำหรับเรา
ๆเออ
เพราะว่า ดวงตาเราสำคัญมันคือสิ่งที่เราแบบมองโลกที่สวยงามนี้ได้
เออ
เพราะฉะนั้น <laughs> เข้าไปที่ร้าน BOLON นะคะ
เออ
ต้องเลือกเฟรมที่มันเข้ากับหน้าแต่ว่าถ้ามั่นใจแบบย่าอะไรก็ได้
อ่า นี่ BOLON มันพิเศษยังไงอ่ะมีความพิเศษยังไง
ย่ารู้สึกว่าเขาลงตัวในความฟังก์ชันกับแฟชั่นได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเลือกวัสดุที่ดีที่สุดเป็นไทเทเนียมแบบพรีเมียมค่ะ
จ้ะ
ก็คือใส่ไปเราไม่รู้สึกว่ามันหนักหัวไม่ได้ทำให้แบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเน้นไปในทางที่แฟชั่น
อ่ะ
ก็คือจะออกเฟรมแว่น กรอบแว่น หูแว่น เลนส์แว่น ให้มันไปในทางที่แฟชั่น
ครับอย่างแว่นก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่สำคัญนะสำหรับ
ยาว่าแน่นอนปกติเป็นคนที่จะเลือกแว่นสุดท้าย ก็คือแต่งตัวเสร็จก็ค่อยเลือกแว่นให้มันทำให้แบบ complete ที่สุด
ครับ
แล้วแต่ว่าวันนั้นเรารู้สึกยังไง
เอออ่ะเชิญชวนเลยจ้ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ BOLON Spring Summer Collection นี้นะคะ มาในธีมของ Sight Unstoppable ค่ะ อยากให้ทุกคนใส่แว่นของ BOLON แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองได้แบบไม่มีขีดจำกัดค่ะเขามีให้เลือกเยอะมากๆจริงๆ
เอาเลย ยิง
It's a beautiful collection อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
เออโอเคอ่ะล่าสุดหลายคนก็ยังฮือฮากับทริปประคองรักของเรากับพี่ณเดชน์ไอ้ที่แบบดมดมดม
ที่ตรงตดอ่ะ
Oh my god
ยังไงอ่ะเออ
คนเขาฮือฮาไงเธอออกรายการน่ะ ยังเป็นอยู่เหรอ
<laughs>
เธอไปออกรายการนะ
คือพวกเราเคยสงสัยเรื่องนี้แล้วก็
อ่า
เออ
จริงๆในเหมือนแบบใน feed อะใน explore page อะค่ะมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
เออเออเออ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
เออ
ผู้ที่เขา รู้สึกสบายใจที่จะทำรู้สึกแบบนี้
เออ
เขาจะมักจะอยู่ด้วยกันได้นาน
อ่า
มันอาจจะเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยก็ได้มั้ง
คิด
แบบขาดมันไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตฉัน
อ่า
ขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ก็คือต้องทุกวันไหมอ่ะพี่ย่าหรือยังไงหรือว่าแบบไปกินที่ชอบไปแล้วไหมอ่ะ
โอ้ยไม่น่าพูดเลยสิ่งนี้
เป็นไวรัล
ไม่ มันไม่ได้ขึ้นกับเราอะของแบบเนี้ยมัน
เออ
ไม่กินกับเรา
ขึ้นอยู่กับคู่ของเราว่าเขาจะผาย
กับความ เออเออเออ
<laughs> บ่อยแค่ไหน
เอาแต่หมายความว่าพอผ่านปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องตลกเรื่องโจ๊กไม่ได้ แบบเป็น
It's funny It's funny สำหรับยาค่ะรู้สึกว่ามันตลก
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ตลกเสมอไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยค่ะว่าเขารู้แบบเขาอ่านห้องได้ดีแค่ไหนว่าแบบ
อ่า
คู่อยู่ใน mood อะไรแบบถ้าอารมณ์ไม่ดีเรายิ่งมาอะไรอย่างนี้มันก็ไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ react เราอะ
เคยเออ
react เราเวลาแบบปุ๊บมาเราจะแบบยังไง
เขาแบบ มา
ถ้าพูดแบบเข้าข้างตัวเองนะ
เออเออเออ
หนูก็ส่วนมากจะขำ
เอา
แต่ว่าถามพี่ณเดชน์เขาอาจจะตอบอีกแบบก็ได้
ตอนเป็นไวรัลเราได้มีการคุยกับณเดชน์ไหมคะเรื่องเนี้ย
ไม่รู้เรื่องเลย I didn't even know ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เออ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 
ก็ยินดีค่ะ ใครที่มีคู่แล้วอยากให้มันมั่นคงขึ้น ตามวิทยาศาสตร์เขาพูดมาว่าประมาณ
ก็ลอง
เออ
นี้ค่ะ
ก็ลองใช้เทคนิคนี้ได้เนาะพี่ย่าเนาะ
ก็คือ
I don't know
อาจ จะเป็นสูตรสำเร็จก็ได้
เอา เออ
I don't know แต่ว่าวิทยาศาสตร์เขาเขียนมาแบบนั้นค่ะ
เออ เออ เอาง่ายๆคือการเป็นตัวของตัวเองในการอยู่กับคู่รักนี่แหละอ่ะสำคัญ
หนูว่าย่าว่ามันคือความที่เราสบายใจ <laughs> I can't believe เราคุยเรื่องนี้กันอยู่
ใช่
มันคือความสบายใจค่ะ ถ้ารู้สึกว่า like ถึงจุดจุดหนึ่งที่อ่ะมันคือจุดวัดแล้วกันว่าในความสัมพันธ์เราอะถ้าเรามั่นใจพอ
เออ
และเราสามารถตดได้อะก็แสดงว่า คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
อ่า
เพราะว่าเราสบายใจที่สุดแล้ว
อ่าเอาแล้วอย่างในทางกลับกันล่ะถ้า
อย่าง
ค่ะ
สมมติว่าพี่ณเดชน์เธอสบายใจกับพี่ณเดชน์ยังไงตอนที่แบบทำอะไรโดยที่แบบ สิ่งที่เขาแบบเออที่เขาเคยบอกว่าเฮ้ย
ที่เขาเคยบอกว่าแบบเออว่ามันสบายใจสำหรับเรา
อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเขาอะไรเงี้ย
หนูไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าเธอทำอะไรไหมมีจุดแบบโกโก้ของเธอไงของญาญ่าที่แบบทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคนแบบคนเดียวที่ไม่กล้าทำกับคนอื่น
อ่ะฮะ
มีไหม
อย่างพี่ณเดชน์เป็นการ
อุ๊ย
อย่างพี่ณเดชน์เป็นการผายลมไหมแล้วพี่ย่าล่ะ
เข้าใจปะ เออ ไม่กล้าบอกแล้วล่ะอ่ะ เอาไม่รู้ก็ไปเอาให้ไปตรงตัวเอง
ไม่รู้อ่ะ ใช่ ไม่บอกหรอก
เอออ่ะอีกเรื่องอีกเรื่องอีกเรื่อง
ค่ะ
ก็คืออ่ะล่าสุดก็คือเรื่องอ่ะเก็บฝากไข่นะก่อนหน้านี้
เออ
อ๋
เคยบอกว่าจะฝากหรือยัง
เออ
อยังค่ะ
แล้ว ทำอะไรด้วย
จริงๆ เหมือนนึกว่าจะมีเวลาค่ะ ก็คือคุยกับหมอเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำการบ้านมาเยอะมากๆ
เออเออ
เคยเล่นหนัง Fast and Furious Love อะค่ะแล้วมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับแบบ
เออ
ผู้หญิงที่แบบถึงแบบถ้าเราเกิน25
อ่าอ่า
30อะไรอย่างเงี้ยมันถึงเวลาที่เราต้องเก็บไข่
อ่า
เออ
ก็เลยมันฝังใจมาตั้งแต่ตอนที่เล่นหนังเรื่องนั้น
เออ
แต่ว่าทำไปทำมามันไม่มีเวลาจริงๆ มันใช้ a lot of energy resource ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่ได้ว่าอยู่ๆเข้าไปฝากได้เลยมันต้องมีการเตรียมตัว
ก็เลย ใช่ค่ะมันต้องมีการเตรียมตัว
อ๋อ
มันต้อง ควบคุมอารมณ์ให้ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ทำงานแบบเกือบทุกวันก็เลยแป๊บนึงก็ได้ค่ะแบบแป๊บนึงเมื่อรู้สึกว่า
เออ
I'm ready เดี๋ยวค่อยไปทำค่ะ ไม่ได้ pressure ตัวเอง
หมอได้มีการ
นอกจากอารมณ์แล้วคุณหมอเขาบอกเราเตรียมตัวอะไรมากมากกว่าอารมณ์ไหมคะ
อ๋อหมอไม่ได้บอกเรื่องอารมณ์นะบอกตัวเอง <laughs> กินดี
ยินดี
ออกกำลังกายเยอะ
อ่า
เออ
ๆ แล้วก็แค่เหมือนแบบ you have to be mentally ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสภาพ
จิตใจด้วย
จิตใจต้องพร้อมด้วยอะไร
เออภายในปีนี้ไหมลูกแผนคร่าวๆของเราจากสิ้นปีที่แล้วนะ
คือตั้ง มันคือ plan ตั้งสักพักหลายปีแล้วด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อเป็น plan หลวมๆอ๋อ
แต่ว่า
แสดงว่างานก็เข้ารัวเข้าฉ่ำเกินก่อน
<laughs> ปีนี้
เออ
จะไม่ได้
เอ
ปีนี้
เออค่ะ
อ ต้องหาเวลาไหมพี่ย่าหรือว่ายังไงหรือว่าต้องแต่
อะไรนะคะ
ต้องหาเวลาไหม
งแแล้วก่อนหรือว่าต้องไปฝาก
จริงๆ อยากฝากให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มี plan มีลูกแน่นอน
แต่เรื่องนี้เราก็ได้คุยกับณเดชน์แล้วใช่ไหมคะเรื่องฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
คุยเรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นอันนี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ร่วมกับณเดชน์ค่ะ This is for me
อ๋อ
อือหือ
เออ อ่ะโอเคไหมได้ประมาณนี้
ปีนี้
โอเคปีนี้
<laughs> ปีนี้
เอาเลย
ปีนี้
โอเค ได้ปีนี้เรียบร้อย
สรุปปีหน้าถามใหม่อีกรอบ
<laughs> ใช่
ค่ะเนี่ยคะ
อ่ะลูกหนึ่งสอง สวยมากลูกโอเค
พี่ยาก็มี
พี่ยาต้องมีนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวจะขอเต็มตัวอีกรูปนะหนึ่งสองสามครับ
กล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามครับ
ย่าจ๋า ย่าค่ะอันนี้นะ ย่าค่ะย่าค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสาม
ได้สบายยาว
ย่าของล่างนะคะโอเคเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย ย่า
Yeah.
เข้าใจฉันใช่ไหมฉันไม่มีเรื่องถามแล้ว
I know, I know.
มีอะไรอีกไหมพี่ยามีอะไรอีกไหม
เจอบ่อย โอเคได้แล้วพักผ่อนพัก